กิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือสำรอง วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 ปีการศึกษา 2567 กาลครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่ง นั่งคอยซุ่มดูเด็ก ดูว่าเมื่อไหร่ เขาจะมาสักที อ้าว เดินผ่านซะแล้ว ไปไกลซะด้วย
กลับมา
กลับมาก่อน
ได้แต่มอง เหลียวมอง ลูกเสือช่วยกัน เอาห่วงออกจากที่ตั้งอย่างสนุกสนาน พร้อมเพรียงกัน สมัครสมานสามัคคีกัน ช่วยกันแก้ ช่วยกันคิด หาวิธีที่จะทำให้ห่วงออกจากที่หมายให้ได้ และก็นำห่วงกลับเข้าที่เดิมให้ได้ โดยใช้วิธีการคิด วิเคราะห์ อาศัยหลักการสังเกตของลูกเสือด้วย ต้องใช้ความพยายาม แดดร้อนเท่าไหน พวกเราก็ไม่ย่อท้อ นี่คือลูกเสือสำรอง ไม่ทำตามใจตนเอง แต่ต้องทำตามใจตนเอง
เข้า
กิจกรรมนี้นักเรียนได้ความรู้ ความสามัคคี และการแก้ปัญหา การสังเกต
ถอยหลัง โอ้ย สายฟ้า
ครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ